สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่นี่มืออาชีพครับรายการที่จะช่วยให้คุณพบเจอกับมืออาชีพตัวจริงได้ในทุกๆสาขาอาชีพที่คุณต้องการ สำหรับอาชีพในวันนี้ที่จะพาไปทำความรู้จักแบบมืออาชีพนะครับนั่นคืออาชีพผู้ประกอบอาหารฮาลาลนั่นเองหลายคนอาจจะไม่คุ้นหูนะครับอาหารฮาลาลหน้าตาเป็นแบบไหนอาหารฮาลาลทำไมต้องเป็นมืออาชีพด้วยแล้วใครที่บริโภคอาหารฮาลาลบ้างผมจะบอกเลยครับอาหารฮาลาลนี่เรื่องใหญ่และตลาดใหญ่ด้วยนะครับไปทำความรู้จักกับมืออาชีพด้านนี้กันครับ
อาหารฮาลาลนะฮะก็คือเป็นอาหารสำหรับคนที่นับถือศาสนาอิสลามอาหารฮาลาลเนี่ยจะมีขั้นตอนในการทำในรูปแบบของเขาซึ่งในครัวหรือคนที่ปรุงจะต้องทำเฉพาะอาหารฮาลาลเท่านั้นจะไปทำกับอาหารอื่นไม่ได้ที่สำคัญที่สุดก็คือจะไม่มีเนื้อหมูแล้วก็แอลกอฮอล์เข้ามาในอาหารถ้าจะดูอาหารว่าอันนี้คืออาหารฮาลาลหรือเปล่า เราดูไม่รู้หรอกครับดังนั้นสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพจึงได้จัดการอบรมแล้วก็ทดสอบสำหรับผู้ที่ประกอบอาหารฮาลาลขึ้นมาผู้ที่เป็นเชฟหรือผู้ที่ประกอบอาหารในร้านอาหารฮาลาลนั้นถ้ามีใบ cert อันนี้ด้วยก็จะเกิดความมั่นใจนะฮะให้กับผู้ที่มารับประทานเป็นอย่างดีสำหรับใบประกาศของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนั้นไม่ใช่ว่าคุณจะได้รับง่ายๆนะครับคุณจะต้องมีความรู้โดยเฉพาะอาหารฮาลาลคุณต้องมีองค์ความรู้ในเรื่องขั้นตอนในการเตรียมวัตถุดิบของอาหารฮาลาลเป็นอย่างไรฉะนั้นถ้าท่านเห็นตาสัญลักษณ์ของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพอันนี้นะครับขอให้ท่านมั่นใจเลยว่าท่านได้พบกับเชฟมืออาชีพตัวจริงครับ
สำหรับผู้ประกอบอาหารฮาลาลนั้นถือว่าเป็นอีกฟันเฟืองหนึ่งที่สำคัญสำหรับวงการอุตสาหกรรมของประเทศไทย ดูเหมือนเป็นความหวังของประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับที่พี่น้องชาวมุสลิมอีกจำนวนมากที่จะใช้ความเด่นของอาหารไทยนั้นและเพิ่มเติมถึงความเชื่อมั่นของพี่น้องชาวมุสลิมทั่วโลกที่จะมาบริโภคอาหารไทยที่ทำขึ้นอย่างถูกหลักศาสนา ก็คือการประกอบอาหาร ฮาลาลนะครับที่มาตรฐานได้จัดทำขึ้นโดยสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ ก็จะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องชาวมุสลิมทั่วโลก
และสำหรับในเรื่องของอาหารฮาลาลก็สามารถรับรองได้เลยนะครับว่าถูกต้องตามหลักศาสนาของพี่น้องชาวมุสลิมอย่างแน่นอนนะครับอร่อยสดสะอาดปลอดภัยและมีมาตรฐานที่ดีนั่นเองและนี่คือรายการที่นี่มืออาชีพครับที่เราจะเจอเจอกันทุกสัปดาห์กับความเป็นมืออาชีพในหลากหลายสาขาอาชีพนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ